พวกนักเรียนเด็กนักเรียนเขาจะมาขอพร นี่โตเกียวสกาย อันนี้พรมน้ำมนต์ตรงเนี้ย เป็นเต่ามีหาง น่ะเรียกวัดอะไรไม่รู้ประวัติ ตอนแรกวิ่งวิ่งไปว่าจะไปให้ถึงโตเกียวสกายเจอวัดก่อนเลยไม่ไป เหมือนเจ้าที่เจ้าทาง <laughs> ดอกไม้สวยสวยแต่มันเหี่ยวแล้ว เหมือนกุหลาบเลย น่าจะเป็นกุหลาบหินเปล่า โน่นโตเกียวสกายข้างหลัง แต่วิ่งกลับแล้วนะ วันนี้แค่นี้นะคะ วันนี้แค่นี้นะคะ วิ่งมาไม่ถึงหรอกเหนื่อยแล้ว กลับแล้ว วิ่งกลับแล้วนะ bye bye เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ ต้องเอาคนเข้าด้วยไม่เอาคนเข้าด้วยไม่โอเค <laughs> ที่เป็นเครือเครืออยู่นะมันมีตอนหน้าไหนไม่รู้ bye bye.